สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับซันนะครับกับ Sunny ontour ตอนนี้เราอยู่ที่ ICONSIAM นะครับอยู่ชั้น G ในงานฟื้นใจไทยกลับมาสุขด้วยยิ้มสยามนะครับเริ่มตั้งแต่ 17 พฤษภาคมถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ในงานก็จะมีอาหารผลไม้และก็สินค้าคุณภาพจากชุมชนผู้ประกอบการและเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในงานมีอะไรบ้าง ด้านหน้าของเรานี้เป็น ร้านผ้าย้อมนะครับผลิตภัณฑ์ ชุมชน ด้านฝั่งด้านนู้นจะเป็นตลาดน้ำนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไป เดินชมบรรยากาศในงานกัน นี่มีร้านจานด้วย สวย ชื่อว่า CVB Ceramic นะครับ CVB Ceramic สวยมาก ดูจานแต่ละอัน เขาจะมีการเพ้นลาย CVB Ceramic อ๋อสวยมากๆ นี่ก็จะมีแบบ ร้านขายสินค้าทั่วๆไปตรงนี้อยู่ชั้น G นะครับเดี๋ยวเราไปดูโซนของกินกันดีกว่านี่เลย นี่ อันแรกที่เราจะมากินกัน ขนมครกเก้า หน้าขนมครกครับ เอาขนมครกชุดหนึ่งครับ รวมเลยครับ นี่ ตรงนี้มีร้านน้ำส้มด้วยนะครับถ้าขวดใหญ่160 บาทขวดเล็ก40 บาท เขาก็จะมีแบบว่าไส้อั่วลำปางขีดละ50มี ของอนาเฮาน้ำพริกหนุ่มแคบหมูนะครับ เนี่ยก็จะมีแบบว่าร้านขายของเยอะแยะเลย ฝั่งด้านนั้นจะเป็นหมาล่านะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปตรงกลางส่วนตรงนี้ โอ้มี ไก่ทอดสูตรพริกแห้งสูตรพริกไทยดำ ของอยุธยานะครับ ส่วนด้านนี้เขาก็จะมีแบบว่าโซนให้นั่งรับประทานกันนะเฮ้ยอันนี้น่ากินนะ <laughs> ไก่ ตู่ไก่บ้านย่างสูตรดั้งเดิม เนี่ยไก่บ้าน ย่างเขาสวนกวางนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ เยอะแยะเลย มีส้มตำตำปลา70 บาท บริเวณตรงนี้ โอ้ร้านค้าเยอะแยะนี่มีมะม่วงเบาด้วย อันนี้เป็น ร้านป่าอาจยำแหนมสดลีลายำแหนมสดนะครับอยู่ที่60 บาท นี่ได้ เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งด้านนู้นกันว่า มีร้านอะไรอีกนะครับ นี่เป็น บรรยากาศชั้นจีของ ICONSIAM นะครับก็จะมีการจัดงาน ของมีข้าวโพดหวาน น้ำข้าวโพด เนี่ย โอ้ เข่งหมกกุ้ง เข่งเล็ก49เข่งใหญ่89 บาท น่ากินมาก ไร่คุณชายครัวยายแป๋วนะครับ นี่มีขนม ฝั่งด้านนี้จะเป็นขนมนะครับ ขนมหวาน ชิ้นละ15 บาท น่ากิน กิน เผือก
นี่ เอาอะไร
เอาเผือก
แห้ว
ลูกตาล
เอาเผือกอันนึงลูกตาลอันนึงครับแล้วก็แห้วอันนึง
นี่ชิ้นละ15 บาทนะครับ
ลูกตาลอัน
เดี๋ยวเรามากินขนมกัน
เผือกอันนึง แล้วก็แห้วอันนึง อะไรอีก ข้าวโพดก็น่ากิน แต่ไม่มี
เอาดิ มีนู่นข้าวโพด
ตอนนี้คืออะไร
ข้าวโพด อันนี้ข้าวโพด อันนี้แห้ว
แล้วก็เอาข้าวโพดอีกอันหนึ่ง
ข้าวโพดอันหนึ่ง นี่เลย เรียบร้อยแล้วได้ของกินได้ขนม นมเนย เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆมีแบบนี้ด้วย มีลูกชุบด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งด้านนี้ เนี่ยก็จะประมาณนี้ น่ากินมาก นี่คือบรรยากาศในงาน เดี๋ยวเราซื้อไปแล้วแล้วก็จะมานั่งรับประทานกันตรงมุมนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีร้านขายของ เล็กๆน้อยๆ อันนี้จะเป็นตลาดย้อนยุค มีถนนเชียงคานด้วยอยู่ฝั่งด้านนู้น เขาขึ้นไปด้านบนเดี๋ยวเราจะพาแบบเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น พอชโภชนาอยุธยา เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยว ต่างๆน่ากินมาก อ๋อ สามารถที่จะมาอุดหนุนได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ อ๋อดูเนี่ยฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ หมูทุบนะครับ หมูทุบราคาพิเศษโปรโมชั่นถุงละ200 บาทหมูทุบ โอ้โห ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดู ฝั่งด้านนี้กันว่า เขามีอะไรอีก อันนี้ก็เป็นกาแฟ จงช่างโหน่ากินกาแฟสด
จังหวัดเลย
มีไอศกรีม ใช่ใช่ เขาก็มาจากหลายจังหวัดนะ เนี่ยมีผลไม้มีกล้วย น้ำปั่น น้ำแตงโมปั่น 50-60 บาทประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู ฝั่งด้านนี้กันอีก เดินดูบรรยากาศกันนะครับว่า มีอะไรบ้างฝั่งด้านนี้ก็จะมีผลไม้ มะละกอ ผลไม้ต่างๆ อุ้ยน่ากินมาก ผลไม้นี่เขาคัดมาเป็นพิเศษนะครับ โอ้ ตัวนี้หอมมากหอมทุเรียนมากมีเงาะมีทุเรียน เงาะโลละ65อุ้ยทุเรียน ทอหมอนทองภูเขา <laughs> เนี่ยเอาไปรถหนึ่งเนี่ยเข็นไปรถหนึ่ง หมอนทองภูเขา อ๋ออันนี้เป็นทุเรียน ส้มสายน้ำผึ้ง อันนี้แบบทุเรียนก้านยาวนะครับจันทบุรี ลูกมณีโลละ300โอ้ผลไม้เยอะแยะเลย ตรงนี้จะเป็นของ สวนวังสยามจังหวัดจันทบุรีนะครับ ถ้าอันใหญ่เนี่ยเบอร์ใหญ่โลละ80เบอร์ เล็กหมอนทอง โลละ200พวงมณีโลละ300มันก็จะประมาณนี้นะ อันนี้เป็น อ๋อ จานกับหมากมัดละ60ครับสละเนินวง น่ากินทั้งนั้น ครับ มี บรรยากาศเขาก็จะประมาณนี้นะแล้วก็จะมีแบบ ผลไม้ ไอ้ขนม อะโวคาโด โอเค ไปดู ฝั่งโซนของกินฝั่งด้านนี้กัน เขามีเยอะนะครับ เป็นแบบเป็นโซน เยอะแยะเลย เนี่ยฝั่งด้านนี้ก็จะมีแบบขนม น้ำตาลโตนดสาคู อยากกินอันเนี้ยอยากกินขนมอันเนี้ย
ก็ซื้อ
เอาอะไรอะ
อะไรอันนี้หรืออันนั้น
เอา อันนี้เอาอันนี้นะครับ
อันนี้เหรอ
โคใบเหลียง เนี่ยนะครับ
อันนี้ค่ะขนมโค อันหนึ่ง ไม่ต้องใส่ถุง
ทุกคนตรงนี้มีอันนี้ด้วย3 ชิ้น 6 ชิ้นโอ้ยน่ากินเนาะ
อ๋อแต่มันใหญ่นะก็เลย
ชิ้นละ20เนี่ย6 ชิ้น100เนี่ยน่ากินอ่ะมันม่วงสังขยามะพร้าว อันบนชิ้น3 ชิ้น100ชิ้นละ35เพราะว่ามันอันใหญ่อันล่าง6 ชิ้น100น่ากิน ของฝากเมืองตรัง มาจากตรังเลยนะ นี่ก็จะมีแบบ อันนี้จะเป็น บ้านตะลิงงามมะพร้าวแก้วทัฟฟี่โบราณ เนี่ยครับ เหนือจรดใต้ลูกหยีเม็ดมะม่วงถั่ว พิสตาชิโออัลมอนด์ขนมฝรั่งนะครับ เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวภาพ บรรยากาศภายในงานนะครับก็จะมีของมาแบบ หลากหลายขายหลากหลายเลยเนี่ย ขนมคลองแคลงถุงเล็ก50ถุงใหญ่100
ได้เลย
ไปดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีแบบตอนนี้มีต้นไม้ขายด้วย ร้านต้นไม้ ร้านต้นไม้อยู่ตรงบริเวณป้าย ตึก ชั้นจีนะครับก็จะมี ร้านต้นไม้จำหน่ายอยู่ตรงนี้ตัวนี้ต้นเล็กน้อย ชื่อ ร้านนี่นะครับ ของตลาดภู เนี่ยนี่ต้นเล็กต้นเล็กน่ารักมาก นี่ แล้วก็ อันนี้จะเป็น ร้านน้ำส้ม ผัดไทย ครัวมโนราจากปากพนังนะครับ จากครัวผัดหมี่ปากพนัง มา หลากหลายมาก มาจากหลายที่มากอันนี้เป็น ลูกชิ้นอนามันจากภูเก็ตนะครับ จากจังหวัดภูเก็ต เนี่ย อันนี้บะหมี่เบตงสูตรโบราณจากจังหวัดสงขลา โอ้ น่ากินมาก ข้ามไปเดินดูฝั่งด้านนี้ว่ามีอะไรอีก อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเมืองคอน จากนครศรีธรรมราชนะครับ เนี่ยก็จะมีไอศกรีมกะทิ ไม่มีน้ำตาลจากชุมพร ฝั่งด้านนี้ ข้าวต้มปลาจากนครศรีธรรมราช ฝั่งโซนด้านนี้เป็นโซนอีสานนะครับ จะเป็นแบบว่า โซนแบบเสื้อผ้า โอ้ย เสื้อผ้าตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยพีตะโขน อยากไปมากเลยปีนี้แต่ว่าเขาไม่จัดงานนะครับพีตะโขน เนี่ยก็จะมีแบบ บรรยากาศร้านข้าวเหนียวมะม่วง ต่างๆนานาอยู่ฝั่งด้านนี้ มีถือมี signature โอ้มีแบบ เป็นลาเต้ ตอนนี้มา ดื่มกาแฟกันนะครับเป็นกาแฟ จงช่างนี่เลย นี่ก็จะมีแบบว่าของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย นะครับ บรรยากาศ มี ไอศครีมก็มีนะแต่ว่าเดี๋ยวรับประทานข้าวกันก่อน นี่คือบรรยากาศ มีกะละแมสดซื้อ1แถม1ก็19 บาท ของ ที่เนี่ยจากกะละแมนะครับ1แถม1โอ้บรรยากาศแบบว่า เดินสบายมากตอนนี้คือผู้คนไม่เยอะนะครับ เป็นบรรยากาศแบบสบายๆนี่เลยบรรยากาศทั้งหมด ตัวเต้นโต ตัวโตสัตว์ป่าหิมพานต์เป็นสัตว์สี่เท้าบางตัวมีขนยาวปุกปุยบางตัวไม่มีขนบางตัวหัวคล้ายเลียงผาบางตัวหัวคล้ายมังกร ส่วนบริเวณปากมีการออกแบบให้ขยับและคาบสิ่งของได้ อ๋อ มี2ตัว
นี่คือ
เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับการมาเที่ยวงานที่ ICONSIAM ในวันนี้ เราสามารถที่จะมาด้วยรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีกรุงธนบุรี แล้วก็นั่งรถ ของ ICONSIAM มานะครับ ฟรีไม่เสียค่าบริการอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะครับ แล้วก็สามารถนั่งกลับไปขึ้นรถไฟฟ้าได้เหมือนเดิม หรือว่าอีกช่องทางหนึ่ง เราสามารถที่จะนั่งเรือจากท่าของ ICONSIAM ไปลงที่ท่าสาทรนะครับ แล้วเราก็ ขึ้น BTS สะพานทักษิณกลับบ้านนะครับ มีได้สองทาง นี่เลยเป็นท่าเรือ